สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมพี่ปั๊มจะมาสอนวิธีการปั๊ม ฟอล TikTok แบบฟรีนะครับผมในวิธีการที่ง่ายมากๆเลยนะฮะใช้งานได้จริงและเป็นวิธีการที่ใหม่ล่าสุดด้วยนะครับจะทำยังไงเราไปดูกันเลย อันดับแรกเลยนะครับผมเพื่อนๆก็มาที่ App Store ของเพื่อนกันก่อนเลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาโหลดแอปนี้ไปได้เลยนะครับผมโหลดติดเครื่องไว้เลยนะอ่า โอเค เมื่อเพื่อนเข้าแอปมาเรียบร้อยนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ล็อกอินด้วย username เข้าไปได้เลยนะจ๊ะโอเค เมื่อเพื่อนทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะมันก็จะเป็นการสอนการใช้งานนะครับผมเพื่อนก็ skip ไปได้เลยอ่าแล้วก็กด start ได้เลยครับ อ่าเมื่อเพื่อนเข้ามาที่หน้า ของเจ้าแอปนี้นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโดยการใช้งานพี่จะบอกคร่าวๆดังนี้นะครับผมก็คือเนี่ยครับผมมันจะมีดาวให้เราบนมุมบนขวามือนะครับผมอ่าเห็นไหมเป็นรูปดาวนะครับวิธีการก็คือให้เราเนี่ยกด follow แล้วก็เก็บดาวไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่เราจะเอาดาวไปแลกกับ จำนวนผู้ติดตามนะครับผมโดย ห้า follower เนี่ยต้องใช้ทั้งหมด สิบ ดาว สิบ follower จะใช้ทั้งหมด ยี่สิบ ดาวไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อนๆสามารถทำได้ทั้งวันทำได้ไม่อั้นไม่จำกัดกันเลยนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูการทำงานจริงๆเลยดีกว่าว่ามันจะทำยังไงกันนะครับโอเคโอเคเพื่อนๆมาเริ่มปั๊มดาวกันเลยดีกว่าครับผมอ่าเราก็กด follower นี้นะครับผม จากนั้นเราก็กดติดตามเลยครับปึ๊บ อ่า แล้วเราก็กลับมาที่แอปเดิมอ่าสังเกตนะครับผมดาวบนมุมขวาบนจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะครับผมต่อ เรากด follower หนึ่งครั้งอ่าแล้วกดไปเรื่อยๆครับผม โอเคกดไปเลยปึ้ม เก็บดาวไปเรื่อยๆเพื่อที่เราจะได้เอาดาวไปแลกกับจำนวน follow นะครับ อ่า บางคนเพื่อนๆกังวลว่าอย่างนี้ช่องขวาเราก็เพิ่มใช่ไหมอ่าแต่พี่แต่พี่แต่พี่ที่พี่ปั๊มแนะนำว่าก็คือเมื่อเราได้ยอดผู้ติดตามแล้วนะครับผมเราค่อยไปกด unfollow ออกก็ได้นะอ่า เอายอดผู้ติดตามมาก่อนนะครับโอเค เก็บไปเรื่อยๆจ้า โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมพี่ก็เก็บดาวได้ถึง สิบเอ็ด ดาวแล้วนะอ่าเดี๋ยวพี่จะไปลองแลกฟอลให้ดูก่อนดีกว่าว่ายอดมันจะขึ้นจริงๆอย่างที่พี่บอกไว้หรือเปล่านะครับอ่ามากดที่ปุ่มหัวใจตรงนี้ แล้วก็กดแลกเลยครับ use สิบ ดาวเพื่อที่จะได้แลก ห้า follower อ่าลองดูปึ๊บ confirm อ่าอันนี้นะครับผมมันก็จะบอกว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเปิด account ของเพื่อนให้เป็นสาธารณะนะครับผมเพื่อที่จะได้รับ follower ที่กำลังจะเพิ่มขึ้นไปใหม่นะครับอ่ากดโอเคไปอ่าจากนั้นนะครับผมเราก็ รอดูยอดขึ้นกันได้เลยดีกว่านะครับผมอ่าอันนี้มันก็จะเป็น follower ที่พี่มีอยู่คือ สิบเก้า นะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะเพิ่มขึ้นไป อีกเท่าไหร่นะครับผมอ่ารอดูกันอ่าตอนนี้ก็เริ่มมาหนึ่งคนแล้วนะครับ อ่านี่เริ่มมาติดตามพี่แล้วนะอ่า โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมผู้ติดตามที่พี่ อัดเพิ่มขึ้นไปก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมมาเนี่ยครับผมขึ้นมาเรื่อยๆครบห้าคนแล้วนะครับอ่าอ่าแล้วก็ถ้าใครนะครับผมอยากที่จะปั๊มผู้ติดตามเพิ่มอีกนะครับผมเราก็มาเก็บดาวกันต่อได้นะฮะดาวเนี่ยสามารถทำได้ทั้งวันเลยนะครับผมไม่มี limit เลยนะอยากได้เท่าไหร่ก็ ปั๊มเท่านั้นได้เลยนะครับผมเก็บดาวไปเรื่อยๆแล้วก็ดาวไปแลกผู้ติดตามตามนี้ได้เลยนะครับโอเควันนี้พี่ปั๊มก็ทำให้ดูเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะครับผมยอดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพี่ปั๊มการันตีนะ แล้วก็ถ้าใครนะครับผมสนใจที่จะปั๊ม for ไอ จี แบบฟรีนะครับผมพี่ปั๊มก็มีคลิปสอนด้วยนะอ่ะคลิกที่ลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยไปดูคลิปสอนปั๊ม for ไอ จี แบบฟรีกันได้เลยครับผมเป็นวิธีที่ใหม่ล่าสุดแล้วก็เห็นผลจริงใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับไปลองทำตามกันได้เลยนะโอเคสุดท้ายนี้นะครับผมพี่ปั๊มก็ฝากทริคดีๆไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวพี่ปั๊มเนี่ยจะเอาทริคดีๆมาฝากเพื่อนๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับผมก็ add ไลน์ที่พี่ขึ้นไว้บนหน้าจอตอนนี้มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปั๊มด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ